ปลามะเฟืองสุก
สุกก็เก็บสิลูก
มันเยอะจะเก็บได้ไงมันเก็บเองมา ไอ้เก็บเองค่ะ
นี่ครับมะเฟืองไต้หวันนะฮะ ต้นนี้ก็เอามาจากที่โครงการหลวงปังดะหรือว่าสถานีเกษตรหลวงปังดะนะฮะเป็นมะเฟืองไต้หวันรสชาติมันจะหวานฮะบ้านเราเนี่ยนะฮะมะเฟืองเนี่ยมันจะมีอยู่6ชนิดด้วยกันก็คือมะเฟืองหวานแบบ พื้นบ้านนะฮะ อันนั้นก็หวานอมเปรี้ยวแต่ส่วนใหญ่เปรี้ยวเขาจะไม่นิยมปลูกกันเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ที่เขานิยมปลูกก็มีสีเวียงอันนี้ก็หวานฮะ แล้วก็จะมีดาราสยาม ไต้หวันแล้วก็กวางตุ้งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมาเลเซียนี่อย่างที่เห็นอยู่ตัวนี้นะฮะก็เป็นของ ไต้หวันฮะไต้หวันนี่จะสังเกตดูนะฮะ ลูกมันจะใหญ่ สีนี่มันจะออกสีเหลืองนะฮะนี่นะ เนี่ย ที่จะมีส่วนคล้ายอยู่อันหนึ่งถ้าเรามองยังผิวเผินก็คือ มะเฟืองกวางตุ้งนะฮะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันรสชาติก็คล้ายๆกันแต่ว่าสีตรงนี้มันจะออกเป็นสีขาวกว่า นี่นะมะเฟืองนี่ปลูกง่ายมากนะนี่ต้นนี้นะผมปลูกมาประมาณ5ปีที่แล้วเอามา2ต้นจากโครงการหลวงที่ปังดะก็ปลูกที่บ้านหน้าบ้านเนี่ยนะ ที่เล็กๆกันที่20ตารางวานี่ที่ร่มเกล้านี่ก็ปลูกมาก็ได้กินทุกปีนะนี่ดูลูกสุกกันเห็นไหม ทางโน้นก็ลูกอีกนะ เนี่ย ที่สำคัญนะมะเฟืองนี่หนึ่งปลูกง่ายแต่ที่สำคัญก็คือมีประโยชน์เยอะมากนะ มีวิตามินซีวิตามิน B5 มีฟอสฟอรัสมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มี หลายๆอย่างที่ทำให้เราสามารถที่จะป้องกันแก้โรคเครียดขับปัสสาวะ แล้วก็แก้นอนหลับนะฮะก็เป็นยาที่ มากมายนะอย่างโรคไรฟันอะไรพวกนี้นะฮะก็แก้ปัญหาได้นะฮะแต่ว่าข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะถ้ากินเยอะๆไปอาจจะเป็นนิ่วได้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามก็คือถ้าเรากินยาประจำประจำเนี่ยนะ ตัวนี้นะ มันก็จะทำให้ ไปทำลายคือ ลดยานะเป็นลดยานะนี่นะนี่ก็สวนบ้านเรานะก็ไม่เป็นไรนะก็เอามาตัดกินได้เลยนะนี่ ทำไม มะเฟืองนี่ฝรั่งเขาเรียก star fruit เพราะอะไรนะ นี่นะ คือผลไม้ดาวพอเวลาตัดปุ๊บขึ้นมานี่จะมีลักษณะนี่นะ อันนี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย นี่กินได้เลยนะไม่ต้องล้างก็ได้นะเพราะว่าเราห่อไว้นอกจากห่อแล้วก็ตรงนี้บอกได้เลยว่าปลอดสารเคมี 100% เลยนะเราไม่ฉีดสารเคมีแต่ปุ๋ยอาจจะใช้บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ หวานจริงๆนะ แต่ ของไต้หวันนั้น ไม่ใช่มะเฟืองที่นิยมมากที่สุดนะอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่ที่ เขานิยมมากที่สุดจะบอกให้ได้เลยนะตอนนี้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะก็คือ มะเฟืองมาเลเซีย นอกจากจะใหญ่พอๆกับอันนี้นะของไต้หวันนี่แล้วล่ะรสชาติของเขานี่ มันจะไม่ใช่หวานแบบนี้แต่มันจะเป็นหวานอมเปรี้ยว รสชาตินี่แบบนั้นแหละนั่นผู้หญิงชอบนะหวานหวานเปรี้ยวๆนะ ตอนนี้ดกนะนี่ผมห่อนะเนี่ยเต็มไปหมดนะ นู่นฮะ กลางคืนมันกินมันเป็นทั้งปีนะ บางทีดึกๆขึ้นมาหิวผลไม้ขึ้นมา นี่มีผลไม้จะกินในตู้เย็นไม่มีก็เดินมาหน้าบ้านเนี่ยมาเดินเอาลูกหนึ่งก็กินได้นะ ถ้าเกิดว่า ต้องการประหยัดอยากจะกินผลไม้ที่เรามีก็ปลูกหน้าบ้านไว้สักต้นหนึ่งได้กินได้ทั้งปีนะฮะ